สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่นักวิจัยหลาย ๆ คนน่าจะเคยปวดหัวกันมาบ้างนะครับ นั่นก็คือเราจะเลือกเครื่องมือทางสถิติที่มันใช่ที่สุด เพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ในข้อมูลของเราได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
นี่แหละครับคำถามคลาสสิกเลย เรามีข้อมูลอยู่ในมือ แล้วก็มีลางสังหรณ์ว่า เฮ้ยสองอย่างนี้มันต้องเกี่ยวกันแน่ๆ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการเปลี่ยนในความรู้สึกสงสัยเนี่ยให้กลายเป็นหลักฐานที่มันจับต้องได้ทางสถิติครับ
เอาละครับ เรามาถึงทางแยกแรกที่สำคัญสุดๆ แล้วล่ะครับ ก่อนที่เราจะเลือกเครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ย เราต้องตอบตัวเองให้เคลียร์ก่อนเลยว่าคำถามที่เราอยากได้คำตอบจริงๆอ่ะ มันเป็นคำถามประเภทไหนกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะกำหนดเส้นทางทั้งหมดของเราเลย
ทีนี้มาดูกันครับว่ามันต่างกันยังไง ทางซ้ายมือเนี่ยคือการหาความเชื่อมโยงหรือ association มันก็คือคำถามง่าย ๆ ว่า เอ๊ะสองอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมนะ แค่นั้นเลยครับ แต่ทางขวามือคือการทำนายหรือ prediction อันนี้ลึกไปอีกขั้นเลย คือเราอยากรู้ว่าเราจะใช้ตัวแปรตัวหนึ่งไปทำนายผลของอีกตัวแปรหนึ่งได้หรือเปล่า การเลือกเส้นทางที่ถูกตั้งแต่แรกนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย
โอเคครับ งั้นเรามาลุยกันที่เส้นทางแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเส้นทางของ association หรือการหาความสัมพันธ์ ซึ่งในกล่องเครื่องมือของเส้นทางนี้เนี่ย ก็จะมีเครื่องมือเฉพาะทางของมันอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลของเราเป็นแบบไหน
ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักข้อมูลประเภทแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ categorical data หรือข้อมูลเชิงกลุ่ม พูดง่ายๆก็คือข้อมูลที่เราใช้จัดหมวดหมู่นั่นแหละครับ อย่างเช่น generation หรือระดับการศึกษา ซึ่งทางเทคนิคเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น nominal คือกลุ่มที่เท่าเทียมกัน ไม่มีลำดับ อย่างเพศชายหญิง กับ ordinal คือกลุ่มที่มีลำดับขั้นชัดเจน อย่างระดับการศึกษานั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือถ้าข้อมูลที่เรามีเป็นข้อมูลเชิงกลุ่มหรือ categorical แล้วเราแค่อยากรู้ว่ามันสัมพันธ์กันไหมนะ เครื่องมือที่เราต้องหยิบมาใช้ทันทีเลยก็คือ Pearson Chi-square ครับ แต่ต้องจำไว้อย่างนะครับว่าเจ้าเครื่องมือนี้จะให้คำตอบเราได้แค่ ใช่ หรือไม่ใช่ คือบอกได้แค่ว่ามีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า เท่านั้นเลยครับ ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไปมากกว่านั้น
มาต่อกันที่ข้อมูลอีกประเภทนะครับ คือ continuous data หรือข้อมูลเชิงปริมาณ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขจริง ๆ ที่วัดค่าออกมาได้บนสเกลต่อเนื่อง อย่างเช่นคะแนนผลการทำงานหรืออายุเป็นปีสำหรับศัพท์เทคนิคอย่าง interval หรือ ratio ที่เห็นเนี่ย จุดสำคัญก็คือมันเป็นข้อมูลตัวเลขที่เราสามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้อย่างมีความหมายนั่นเองครับ
และตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจขึ้น ถ้าข้อมูลของเราเป็นแบบ continuous ทั้งคู่เลย แล้วเราอยากหาความสัมพันธ์ เครื่องมือที่เหมาะกว่ามาก ๆ ก็คือ Pearson correlation ครับ เพราะว่ามันให้คำตอบที่ละเอียดกว่า Chi square เยอะเลย มันไม่ได้บอกแค่ว่าสัมพันธ์กันไหม แต่ยังบอกไปถึงความแรงและทิศทางของความสัมพันธ์นั้นด้วย ว่ามันเป็นในทางบวกหรือทางลบ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์นั้นมันแรงแค่ไหน ไม่ยากเลยครับ ตารางนี้เหมือนเป็นโพยให้เราเลย เราก็จะดูที่ค่าสัมประสิทธิ์ที่คำนวณออกมาได้ ถ้าค่ามันเกินบวกหรือลบ 0.50 เนี่ย ก็ถือว่าสัมพันธ์กันสูงเลยล่ะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง 0.31 ถึง 0.50 ก็ปานกลาง และถ้าต่ำกว่านั้นก็คือระดับต่ำ จำตารางนี้ไว้เป็น guideline ง่ายๆได้เลยครับ
เอาละครับ เราผ่านเส้นทางแรกกันมาแล้ว ทีนี้เราจะเปลี่ยนเลนไปสู่เส้นทางที่ advanced ขึ้น นั่นก็คือเส้นทางที่ 2 prediction หรือการทำนายสำหรับคำถามที่อยากรู้ว่า ตัวแปรหนึ่งจะสามารถพยากรณ์อีกตัวแปรหนึ่งได้หรือเปล่า
สำหรับคำถามที่ซับซ้อนอย่างการทำนายเนี่ย เครื่องมือหลักที่เราจะใช้ก็คือ multiple regression ครับ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างสูตรในการพยากรณ์ขึ้นมาได้เลย โดยมันจะดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อสิ่งที่เราสนใจ แล้วแต่ละปัจจัยเนี่ยมีน้ำหนักความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ เราต้องตรวจสอบคุณสมบัติของข้อมูลเราก่อน เหมือนนักบินที่ต้องเช็คสภาพเครื่องบินก่อนขึ้นบินเลยครับ 1 คือตัวแปรตามหรือผลลัพธ์ที่เราอยากทำนายเนี่ยต้องเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ 2 คือตัวแปรต้น หรือตัวพยากรณ์ต้องเกิดก่อนตัวแปรตามอย่างสมเหตุสมผล 3 คือตัวแปรตามควรจะมีการกระจายตัวแบบปกติ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ต้องไม่มีปัญหาที่เรียกว่า multicollinearities ซึ่งเราจะไปดูกันในสไลด์ถัดไปครับ
และไอ้เจ้า multicollinearity เนี่ยมันคืออะไร พูดแบบง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นสถานการณ์ที่ตัวพยากรณ์ของเรามันดันมาเกี่ยวข้องกันเองซะงั้นนะครับพัวพันกันมากไปจนเราบอกไม่ได้ว่าตัวไหนส่งผลจริง ๆ กันแน่ ซึ่งมันจะทำให้ผลวิเคราะห์ของเราเพี้ยนได้เลย วิธีเช็คง่ายๆ ก็คือ ดูค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวพยากรณ์แต่ละคู่ ไม่ควรเกิน 0.80 และเช็คค่า VIF ซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่านี้ควรจะน้อยกว่า 10 ครับ
หลังจากที่เราสร้างโมเดล regression เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ค่าหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ โผล่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือ r square อย่างในตัวอย่างนี้คือ 0.481 ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกเราว่าโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถอธิบายความผันผวนของผลลัพธ์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ในกรณีนี้ก็คือ 48.1%ครับ ถือเป็นตัวชี้วัดพลังในการอธิบายของโมเดลเรานั่นเอง
ทีนี้เรามาลองอ่านผลลัพธ์จากตารางนี้กันแบบเร็วๆนะครับ สิ่งที่เราต้องมองหาเป็นอันดับแรกเลยก็คือคอลัมน์ significance หรือ p-value ถ้าค่านี้น้อยกว่า 0.05 ก็แปลว่าปัจจัยนั้นเป็นตัวพยากรณ์ที่สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส่วนค่า coefficient ก็คือตัวเลขที่จะบอกเราว่าปัจจัยนั้นมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนและในทิศทางใด ซึ่งเราจะเอาตัวเลขพวกนี้แหละครับ ไปสร้างเป็นสมการพยากรณ์ของเรา
เอาละครับ เราเดินทางกันมาถึงช่วงสรุปแล้ว สไลด์ต่อไปนี้เนี่ยผมอยากให้มองว่ามันคือเข็มทิศหรือคู่มือสรุปส่วนตัวเลย ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเลือกใช้เครื่องมือทางสถิติที่ถูกต้องสำหรับการวิจัยของตัวเองได้ในอนาคต
และนี่คือภาพสรุปการตัดสินใจทั้งหมดครับ ถ้าเป้าหมายของเราคือหา association แล้วมีข้อมูลเชิงกลุ่มเข้ามาเกี่ยว ก็ใช้ chi square ไปเลยครับ เพื่อคำตอบแบบใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณทั้งคู่ก็ใช้ Pearson correlation เพื่อดูทั้งความแรงและทิศทาง และสุดท้ายถ้าเป้าหมายคือการ prediction ที่มีผลลัพธ์เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ 1 ตัว ก็ต้องใช้ multiple regression เพื่อสร้างสมการพยากรณ์ขึ้นมา ตารางนี้คือแผนที่ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้เลยครับ
ตอนนี้แผนที่นำทางก็อยู่ในมือของทุกคนแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วความสัมพันธ์อะไรล่ะ ที่ทุกคนจะออกไปค้นพบจากข้อมูลของตัวเอง ขอให้สนุกกับการสำรวจและค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลนะครับ